โอ้ยจังหวะนี้ครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นทีเด็ดแล้วครับ มั่นใจกันทั้งคู่ครับทั้งเจ้าค็อปบางพลีและเจ้าแป๊ะครับ เป็นภาษาของสายเดิมพันคือป๊อกเดียวครับ ถ้าเป็นภาษาของ ที่เข้าใจง่ายๆคือจังหวะเดียวทุกจังหวะครับ ชิงกันในราคา 10,000 บาทน่าจะได้ครับคู่นี้ฝั่งละ 5,000 ครับ สวัสดีครับ0-0 ครับ เอ็ม100 2 ขวดเอ็ม100 2 ขวด เอ็ม100 คนละขวด เอ็ม100 คนละขวด แต้มอยู่ที่0-0ครับโอ้ยตัดหน้าซ้ายครับโอ้ย จังหวะนี้ครับโอ้ยถือว่าเสิร์ฟดีครับจังหวะของเจ้าค็อปบางพลีครับ โอ้จังหวะของทางฝากฝั่งของเจ้าแป๊ะ เหยียดสุดปลายเท้าจังหวะเดียวเลยครับหลังเท้าครับออกไปครับ แต้มอยู่ที่1-0ครับ ตัดหน้าซ้ายมาอีกแล้วครับ โอ้โหจังหวะของเจ้าค็อปบางพลีดีเหลือเกินครับ โดนระดับสโมสรเข้าแล้วครับโอ้โห มีเกมยั่วด้วยครับจังหวะของเจ้าค็อปบางพลีครับ สวัสดีคุณโชคชัยบวศิริด้วยนะครับฝากแชร์ยาวๆเลยนะครับ แต้มอยู่ที่2-0ครับ ขวามาครับจังหวะนี้ค็อปบางพลี โต้ไม่พอนะครับต้องมีน้ำหนักและทิศทางได้นะครับ และสิ่งสำคัญกำลังคุณต้องได้นะครับ ลูกนี้ โอ้โหเราไลฟ์สดเป็นถือว่าเป็นรองคู่เอกประจำสัปดาห์นี้เลยครับเอาละครับเราดูสาวสวยก่อน โอ้ยน่ารักจังเลยครับ <laughs> ตายแล้วเกิดใหม่ยังไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนครับแอดมิน <laughs> ขอบคุณไม่หมดแต่เหลือน้อยด้วยนะครับ
ก็อย่างมาสนามตะกอน
สายสุดครับจังหวะนี้ อุ้ยจังหวะนี้ครับ โอ้โหข้ามด้วยฝ่าเท้าครับ เมื่อกี้เป็นสาวเชียร์เบียร์นะครับเป็นสาวเชียร์เบียร์ แฟนเพจท่านใดที่ว่างๆก็สามารถเข้ามาได้นะครับ พกความโสดกับเงินมาอย่างเดียวครับ ที่เพชรเกษมจัดให้ได้ทุกอย่างครับ
กลับมาเสิร์ฟหน้าในครับผม
บรรยากาศก็ถือว่าใช้ได้ครับ
คอปโต้ไป
ลูกนี้
โต้มา
โอ้โหสายสุดเฉือนนิดเดียวครับ จังหวะของเจ้าแป๊ะเริ่มมาแล้วครับ ถือว่าเหลี่ยมดีครับจังหวะ ของเจ้าแป๊ะ จังหวะนี้ครับ เปิด M100 กินก่อนครับ <laughs> พรุ่งนี้ทำงานครับ แต้มอยู่ที่2-2ครับ เอาละครับจังหวะนี้โอ้ยจังหวะนี้ครับ จังหวะของ เจ้าค็อปครับกะจังหวะผิดพลาดครับ
จะมายืน
สิขออนุญาตเมียไปบังอยู่นะครับขอบคุณครับคุณโชคชัยพรสิริ
เส้นบอกเขา
ตัดหน้าซ้ายครับ
มองไม่เห็นบางทีนักกีฬามองไม่เห็นต้องยืนบอก
นี่ฮะ โดนของแข็งไปแล้วครับเจ้าค็อปครับ ไม่ใช่งานง่ายสำหรับเจ้าค็อปแล้วครับช่วงต้นเกมครับ โอ้โห แต้มอยู่ที่4-2ครับห่างกันที่2แต้ม เจ้าค็อป เอาแล้วครับเจ้าค็อปเหนื่อยหรือไม่ครับจังหวะนี้ เจ้าแป๊ะก็ต้องพยายามประคองมาก่อนครับ ประคองไม่เพียงพอครับต้องมีทิศทางและน้ำหนักได้ดีครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ โอ้ต้องถือยกเครดิตให้เจ้าค็อปครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหเครดิต ถือว่าสุดยอดครับเจ้าค็อป <laughs> แชร์ไปยังกลุ่มคุณตาบอดนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณบันด้วยนะครับ บุญหรือบันเอ่ยครับที่เป็น FC ประจำครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ เราจะไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official ครับ by แฮมนอลจุดครับทำหน้าที่บรรยายเกมข้างสนามครับ แต้มอยู่ที่2-4ครับห่างกันที่2แต้มครับ เจ้าค็อปบางพลีได้2แต้มส่วนเจ้าแป๊ะ เดินสายจากสุโขทัยครับ ได้4แต้มครับนี่ฮะมียั่วยุครับ โอ้สเต็ปไม่ธรรมดาครับเจ้าคนนี้ แต้มอยู่ที่3-4ครับ ห่างกันที่1แต้ม ตัดหน้าขวามา
คอปโต้ไป
ก็บางพีสองหลังครับซ้ายครับ อยู่ที่ความแม่นยำแล้วครับจังหวะน้ำหนักครับ
คอปโต้ไป
โอ้จังหวะนี้ครับ โอ้โห สเต็ปของเจ้าค็อปบางพีนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเจ้าตัวนี่ไม่ได้ผ่านตะกร้อไม่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับ นะฮะ ถ้าถามว่าเจ้าค็อปบางพีประสบการณ์เท่าเจ้าแป๊ะไหม แป๊ะนี่ประสบการณ์ดีกว่านะครับทั้งเตะถ้วยแล้วก็ ติดระดับสโมสรนะครับเรื่องเบสิกน่าจะดีกว่าค็อปอยู่แล้วล่ะครับ แต่ชั้นเชิงและเหลี่ยมน่าจะยกให้ทางด้านฝากฝั่งของเจ้าค็อปครับ
มวยเดิมพัน
แต้ม4 เท่าครับ ขวาสุดมาแล้วครับ โอ้ยลูกนี้ครับจังหวะทิศทางได้ครับ เจ้าแปะประคองมาก่อนครับพอได้จังหวะก็จะสวนนะครับ ประคองไม่พอนะครับต้องมีน้ำหนักและทิศทางนะครับ อุ้ยจังหวะนี้ครับ โอ้โห
ขาอ่อนขาอ่อน
เจ้าค็อปนี่ถือว่าไอ้ยะบังยะบัง เจ้าค็อปนี่ก็ถือว่าลีลาออกอาการได้ดีครับ ชิลลิตี้ครับของเจ้าค็อปครับ ได้ใจครับ เจ้าตัวมีนัดเดียวแปร เสิร์ฟแปรข้ามหัวข้ามแปรแรกกับเจ้ากมลที่สนามรามอินทราซอย40นะครับ เหลี่ยมนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความถนัดแหละครับ แต้มอยู่ที่5-4โอ้ตัดหน้าซ้ายมาครับจังหวะนี้เจ้าค็อป โตไปก่อนครับพอได้จังหวะก็จะ โอ้ยลูกนี้ครับ โอ้ย เจ้าค็อปบางพีครับ โอ้โหลูกนี้ แต้มอยู่ที่6-4ครับห่างกันที่2แต้ม สายสุดแล้วครับ ค็อปบางพี ปักของมาก่อนครับสองหลังตลอดครับค็อป ใครจะยุบครับจังหวะนี้ โอ้ยเฉือนนิดเดียวครับโอ้
ก็ดีลงแล้วเนี่ย
เปิด challenge ไหม นี่แหละครับ
เปล่าครับผม challenge ครับผม
โอ้โหก็ถือว่าที่สนามเพชรเกษม68ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่2สำหรับสัปดาห์นี้ครับตรงกับวันพฤหัสครับที่เปิด challenge ครับ อย่าพิมพ์ข้อความที่เป็นราคาเข้ามานะครับ มันจะเกิดการสุ่มเสี่ยงต่อการบล็อกของเพจนะครับ การดู challenge ของสนามเพชรเกษม68นี่ไม่ใช่จะดู ในจอ LED นะครับ ดูผ่าน สมาร์ทโฟนนะครับหรือ iPad นะครับ สวัสดีคุณเด็กเสเพด้วยครับสวัสดี
ดูอย่างนี้ต้องเอา iPad มาดูแล้วจอใหญ่
คนรักเซปักด้วยนะครับต่อคนรักเซปักขอบคุณที่ให้ข้อมูลทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราไลฟ์สดผ่านเพจนะครับ นะครับ เราก็ไม่รู้แล้วครับเราไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินว่าลงหรือไม่ลงนะครับ เราให้ ทาง ผู้จัดการแข่งขันหรือ ผู้ตัดสินเป็นคนตัดสินชี้ขาดครับ
เออไม่มีอะไรแม่พี่คน
นะฮะ นอกเหนือสิ่งอื่นใดครับเราต้องจบเกมด้วย happy ending ทั้งสองทีมครับส่งตัวแทนกันเข้าไปดูครับ
น่าจะมีไลแมนซ้าย ขวา ไอ้โจ
ในการ
มึงไม่มีไลแมนให้เขาดูความมุมได้ง่ายขึ้น
ที่จะดูกล้อง challenge ครับ นะฮะต่างฝ่ายก็ต่างจะไม่อยากจะเสีย
ไม่
ทรัพย์สินหรอกครับ
เห็นช่วยได้อยู่มันช่วยได้
นะฮะ ต่างฝ่ายแค่เงินบาท2 บาทก็ไม่อยากจะเสียหรอกครับทุกคนครับ ให้เวลาให้พื้นที่ในการดูกันทั้งสองฝ่ายครับ การดูกล้อง challenge เนี่ย การดูกล้อง challenge เนี่ยคือ ไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เจ้านาวิน ซ้อมแล้วนะครับ ออกไปเรียกเหงื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนกล้องไปทาง ของเจ้านาวินนะครับนู่นครับเสื้อชมพู นะครับเสื้อชมพูครับกำลัง ยืนอยู่กับแอดมินอาร์นะครับแล้วก็ทางมีข่าวรัสเซียครับ ออกมาซ้อมแล้วนะครับน่าจะอีกคู่สองคู่นะครับ เราน่าจะได้ชมกันนะครับ เอาเราสัมภาษณ์ค็อปบางพลีหน่อย มีความมั่นใจไหมครับในเกมนี้ มีความมั่นใจไหม
สู้ครับสู้
สู้ครับสู้
มั่นใจทุกแมตช์ครับที่ลง
มั่นใจทุกแมตช์เอาละครับค็อปบางพลีครับ
คือบ่เตะเลยหรือบ่
<laughs> โอ้ฮะลีลาท่วงท่าครับ
แพ้ก็คือสู้บ่ได้ครับใส่ฝีมืออย่างเดียว
<laughs>
กรรมการซอยเนี่ยก็ดี
เอาละครับ
โกงได้คำบ่จำเป็น
ครับ ค็อปบางพลีครับ เราวันนี้เราไม่ได้ขึ้นในแท่นในการไลฟ์สดนะครับเรา ไลฟ์สดกันข้างๆครับ นะครับ เราดูข้อมูลพยานหลักฐานที่เห็นทางจากกล้อง challenge นะครับ ถ้ามันก้ำกึ่งทั้งออกทั้งลงตกลงกันไม่ได้ก็ ต้องมาตกลงกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับนะฮะ ว่าสุดท้ายทั้งสองฝากฝั่งจะเอายังไงกันครับ นะฮะเชื่อได้เลยว่า เราน่าจะได้ดูกันยาวๆครับเกมนี้ นะครับ เอากล้อง challenge เป็นวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาตัดสินเป็นครั้งสุดท้ายครับช่วยในการตัดสินของกรรมการครับ มีสิทธิ์ผิดพลาดเกิดได้ทั้งสองอย่างแหละครับ นาวินวันนี้เตะกับทางฝากฝั่งของ เจ้าต้นราชบุรีนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรครับ แปรล่างแค่นั้นนะครับ เสิร์ฟแปรข้ามแปรรับแปร
แล้วเหรียญไม่เคยเตะกันแล้วไม่ใช่เหรอ
เคยเตะแล้วนะครับแพ้นาวินที่นาวินชนะด้วย13-10นะครับ ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นัดนี้ถือว่าเป็นนัดที่2นะครับที่จะเจอกันครับ นี่ครับเจ้านาวิน นะครับเจ้านวินครับ ถือว่าหนาตานะครับบรรดาแฟนเพจครับ
อันเราปัญหามันลงขึ้นได้เสี่ยมเลย
วันนี้ป๊อปบัวใหญ่ทำไมหน้าแดงครับป๊อปเดี๋ยวผมสอบถามป๊อปบัวใหญ่
ลงขึ้นได้เสี่ยมเลย
เอาละครับ นะครับเราก็จะทักทายบรรดาแฟนเพจแล้วก็บรรดาเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ เราไลฟ์สดจบนะครับเราจะไปจับฉลากที่ห้องนะครับจับคนเดียวเลยนะครับจากเสื้อ5 ท่านแรกนะครับ ที่ของ ทาง ของเจ้าบอลน้อยบ้านบะขามเสิร์ฟแปรข้ามฟรีต่อเจ้านิก2แต้มใครทายผลถูกนะครับติดตามกันได้เลยนะครับ พอเราอาบน้ำก็รีบมาเลยนะครับ ก็ลืม ฉลากที่เขียนไว้นะครับน่าจะประมาณใช้เวลาประมาณ10 นาทีในการไลฟ์สดจับฉลากนะครับจับเสร็จแล้วก็จะส่งบอกบรรดาแฟนเพจพรุ่งนี้เช้าว่าใครบ้างนะครับแล้วก็ส่งข้อความและบ้านเลขที่มาเราจะส่งให้นะครับขอบคุณไปยังบ่าวเต้ยครับนะครับเจ้าของแบรนด์เสื้อ AT Sport
บ้านเลขที่ผม1736
บริษัทแบรนด์เสื้อ AT Sport นะครับผู้ผลิตเสื้อพิมพ์ลายนะครับ
1736แล้วบ้านเลขที่นะ
นี่แหละครับเบอร์68นะครับที่เสื้อก็พิมพ์ลายของ AT Sport ของบริษัทของบ่าวเต้ยครับผู้พิมพ์ลายเสื้อนะครับ ขอนแก่นชัดเจนครับ
ตีป้อมล้อเลยบ่เนี่ย
หยุดสักพักหนึ่งนะครับนะฮะ ดูกล้อง challenge ก่อนนะครับ สัญญาณภาพชัดไหมเอ่ยส่งบอกด้วยครับ วัดสักวัดโคนอนวัดสักกับวัดโคนอนวัดเดียวกันไหมครับคุณทศพลตะกร้อมือ สวัสดีศรีสะเกษชัดเจน
ไม่น่ามีกล้องเลย
คันว่าลงซ้ำใดก็ลง มาสวัสดีเท่าแก่สายหนึ่งด้วยอันนี้เท่าแก่สายหนึ่ง
มีกล้องในเท้าเลย
สวัสดีตู้สอนรามนำใจด้วยนะครับ เอาละครับ สัญญาณภาพชัดไหมเอ่ยส่งบอกด้วยนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวตรวจสอบแบตเตอรี่ก่อน เหลืออยู่69แดนสีชัดเจนครับผมคุณเทมนตรี FC ป่าเตี้ยนกขุมครับ สวัสดีคุณวินัยจำพรด้วยนะครับ อุดรชัดเจนโนนสูง นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรา เอาอุปกรณ์มาก่อน แบตเตอรี่น่าจะหมดนะครับเดี๋ยวเราจะชาร์จแบตไปด้วยนะครับ เราจะชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับเพราะว่าจะได้อรรถรสในการดูครับ ออกครับนะฮะยกผลประโยชน์ให้ทางด้านของเจ้าแป๊ะครับ
ดูกล้องนะครับก็ออกครับผม
เดี๋ยวคู่นวินค่อยดูก่อนนะครับว่าจะให้ทายผลตอนไหนนะครับ คู่นวินดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับมันยุ่งเหลือเกิน ลูกนี้ครับ เจ้าครับ
ความโตไป
เอาละครับกลับมาสู่เกมครับคู่นี้ โอ้เจ้าแป๊ะครับ จังหวะนี้ครับ เคลื่อนที่มาแล้วโอ้ยจังหวะ
บินแล้วบินแล้วบินแล้ว เยี่ยมครับผม บินละ ครับผม
จังหวะของ สวัสดีบัตบอลบัวขาวด้วยนะครับ
ผมสามผมตอบว่าเป็นผมเป็นเสมอเป็น ไป สกอร์อยู่ที่6-4ครับผม
แต้มอยู่ที่6-4ครับอุ้ยลูกนี้ครับ สายมาทีครับ
ขอบตัวไปจับแพ้ตัวมาขอบตัวไป
เจ้าค็อปบางพลีครับ โอ้ยลูกนี้ครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับเจ้าค็อปบางพลีครับ อยู่ที่น้ำหนักแล้วครับจังหวะนี้ ใครจะแบตเตอรี่จะทนครับ แบตเตอรี่ใครจะอึดใครจะทนครับทั้งเจ้าค็อปบางพลีและ ทางฝั่งของเจ้าแป๊กครับ
เมื่อกี้นี่ก็ขย่มเลยเมื่อกี้นะลูกเมื่อกี้นะขย่มเลยปั๊บเลยนะ
สวัสดี131ท่าน32ท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมครับ คู่นี้เป็นการเจอกันของเจ้าแป๊ะครับ สโมสรพิษณุโลกครับเตะลีกนะครับ แต้มตอนนี้อยู่ที่4-6ครับเจอกันกับทางด้านของเจ้าค็อปบางพลีครับ เหลี่ยมนี้มีอยู่ว่าเสิร์ฟแปรครับ เสิร์ฟแปรป๊อกเดียวทุกจังหวะเป็นภาษาตะกร้อนะครับ ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือ จังหวะเดียวครับนะฮะไม่สามารถเบิ้ลจังหวะได้นะครับ ไม่สามารถเบิ้ลจังหวะได้นะครับถ้าใครเบิ้ลจังหวะถือว่าฟาวล์นะครับ แต้มอยู่ที่5-6ครับ ขวาแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้ยจังหวะนี้ครับสุดปลายเท้าแล้วครับจังหวะของเจ้าค็อปบางพีครับเกี่ยวด้วยซ้ายไม่ติดครับ โอ้โห จังหวะเกี่ยวด้วยซ้ายครับ
จังหวะเกี่ยวด้วยซ้ายนะครับลูกนี้
โอ้ยจังหวะเกี่ยวด้วยซ้ายของเจ้าค็อปบางพีเมื่อกี้มันไม่ติดครับ
ยงมากเลยยง
แต้มตอนนี้อยู่ที่6 เท่าครับ โอ้โหกำกึ่งเดี๋ยวขอดู challenge อีกครับ <laughs> อยู่ที่ความถนัดแล้วครับจังหวะนี้ แต้ม6 เท่าครับ ค็อปบางพี จังหวะนี้โอ้โหสอดด้วยหัวครับ เอาละครับอยู่ที่น้ำหนักและจินตนาการแล้วครับ ค็อปบางพี โอ้ยจังหวะนี้ครับ โอ้โห จังหวะของเจ้าค็อปบางพีเนี่ยถือว่ามีความฟิตอยู่แล้วล่ะครับ
ออกมาเตะข้างนอกเลย
เอาละครับเปลี่ยนฝั่งครับ เจ้าแป๊กครับเจ้าแป๊ะฮะ ส่วนเสื้อดำนี่คือ เสกสรรทับทองแล้วก็เจ้าหนึ่งบางชันครับ ถือว่า3คนนี่เกาะกลุ่มระดับต้นๆในระดับประเทศไทยแล้วครับ3คนนี้ก็ถือว่าหากินทั่วไทยได้ครับ มีทุกเหลี่ยมมีทุก ลวดลายให้เลือกแล้วครับทั้งหมด3คนนี้ครับ หนึ่งบางชันแปะแล้วก็เสกสรรทับทองครับทั้งหมด3ท่านครับ แต่ก็ปีกส่ง บายทีซีแจ่มขอบคุณครับ ขอบคุณชนโชคชัยประวัติสิริด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ แต้มอยู่ที่7-6ครับห่างกันที่1แต้ม ตัดหน้าซ้ายมานี่ครับ อุ้ยจบไปครับ จังหวะนี้ ประคองโอ้ยจังหวะนี้ครับจังหวะการประคองของ ทางด้านของเจ้าค็อปบางพีผิดพลาดครับจังหวะเมื่อกี้ แต้มตอนนี้อยู่ที่6-7ครับ13แต้มแค่นั้นพอนะครับ เส้นชัยที่กำหนดไว้ครับ คุณเสก โอ้ยลูกนี้ครับ โอ้โหลูกนี้ครับ บังเลยเหรอ ไอเสก ขอบคุณครับนี่เสกสรร เสกสรรทับทองครับ อุดรชัดเจนขอบคุณครับ คู่นี้เกมกันที่13แต้มนะครับ แต้มล็อกนะครับไม่ใช่แต้มไหลนะครับคุณเด็กเสเพแต้มล็อกครับ แต้ม8-6ครับ อุ้ยลูกนี้ อุ้ยลูกนี้ครับจังหวะของเจ้าค็อปบางพลีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เราจะไลฟ์สดผ่านเพจนะครับ บางกอกตะกร้อ Official ครับ แต้มอยู่ที่6-8ครับ ลูกนี้ สวนไปสวนมาแล้วครับจังหวะ ทิศทางก็ต้องกะน้ำหนักได้ดีนะครับทั้งสองคนครับ สิ่งสำคัญพละกำลังก็ต้องมีนะครับไม่ใช่ว่าจะสวนอย่างเดียวนะครับ ต้องดูสภาพกำลังตัวเองด้วยนะครับ เอาละครับจังหวะนี้โอ้ยเจ้าค็อปบางพลีจังหวะนี้ครับ สวัสดี คำหมากน้อยไทยอุบลด้วยนะครับที่เข้ามาชมครับอุบลชัดเจนครับขอบคุณครับ นะครับวันนี้เราจะไลฟ์สดเลยนะครับ ให้ความสำคัญกันแทบจะทุกคู่เลยครับ สวัสดีทั้ง164ท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดครับ สวัสดีคุณทีทีด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วย แต้มอยู่ที่7-8ครับห่างกันที่1แต้มโอ้ยหลังเท้าครับเอาละครับจังหวะนี้ โอ้โห จังหวะของเจ้าแป๊ะครับ เจ้าตัวตัดสินใจดีแล้วนะครับกำลังมันไม่ได้ครับ น้ำหนักเท้าขาดไปครับ เจ้าค็อปอายุน้อยกว่าแป๊ะน่าจะอายุน้อยกว่านะครับ8-7ครับ13แต้มแค่นั้นพอครับเส้นชัยโอ้ยลูกนี้ครับ เจ้าแป๊ะจังหวะนี้ครับ ตั้งใจที่จะสวนให้มัน ในทิศทางที่จะได้ละครับจังหวะเมื่อกี้
ขยับขึ้นมา2 แต้มนะครับผม9-7ครับผม
9-7ครับเหลืออยู่กันที่4แต้มครับเส้นชัยของเจ้าค็อปครับ ตัดหน้าซ้ายมาครับเจ้าแป๊ะค็อปบางพลี เอาละครับสวิงอีกแล้วครับโอ้ยจังหวะนี้ครับนี่ฮะมีการยั่วยุด้วยครับโอ้โห ต้องยอมครับ <laughs> เอานี่ครับ <laughs> โอ้จังหวะของเจ้าค็อปบางพีคนนี้ครับ มียั่วยุด้วยครับ สเต็ปของกีฬาสายเดิมพันเลยครับตัดหน้าขวาอีกแล้วครับ โอ้ยถือว่าหลงครับจังหวะนี้ครับ โอ้ยถือว่าเป็นการถนัดเป็นเหลี่ยมนี้ถือว่าการจินตนาการของเจ้าค็อปบางพีเนี่ยถือว่าได้เปรียบครับ นะครับ เปิดราคาตอนแรกเนี่ย ก็ถือว่าไม่น่านักจะขาดขนาดนี้ครับ
สกอร์อยู่ที่11-7ครับผม
11-7ครับ ห่างกันที่4แต้มตัดหน้าขวามาอีกแล้วโอ้ยลูกนี้ครับจังหวะลับของเจ้าแป๊ะครับ โอ้ตัดหน้าขวาสุดเลยครับจังหวะลูกเสิร์ฟลูกนี้ โอ้ยถือว่าฟอร์มสดครับ เกมเสิร์ฟของเจ้าค็อปบางพี 12-7ครับ เกมหรือไม่เกม
2-7ครับผมลูกเดียวเกม
ลูกนี้ครับจังหวะของเจ้าค็อปบางพี ตัดหน้าซ้ายมาบ้างครับ งานยากไหมเอ่ย ค็อปบางพีโอ้ยเรียบร้อยไปครับ ชนะด้วยสกอร์ 13-7ครับห่างกันที่6แต้มครับโอ้ยถือว่าสุดยอดครับ รับเงินรางวัล 10,000 บาทไปครองครับสำหรับเจ้าค็อปบางพีครับ ขอบคุณทุกท่านในการรับชมขอบคุณทุกท่านในการกดติดตามด้วยนะครับ สนับสนุนในการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับ บริษัท ST Sport ครับ ในแบรนด์ของเสื้อพิมพ์ลายนะครับ ในการไลฟ์สดครับโดยบ่าวเต้ยครับสนับสนุนหลักในการไลฟ์สดครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่กดติดตามครับอีกคู่หนึ่ง อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเป็นคู่เอกในรายการนะครับ เราน่าจะได้ดูครับขอบคุณและสวัสดีครับ